สวัสดีครับพบกับเรา Zipper Biker นะครับแล้วก็ผมช่างโชว์ Zipper Biker นะครับวันนี้จะพามาดูเคสหน้างานนะครับผมว่าเราเจออะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งคันนี้ก็หนักพอสมควรนะครับผมว่า มาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรที่ หนักหนาสาหัสมานะครับอันดับแรกนะครับผมก็จะมียางนะครับผม ยางก็คือดอกยางหมดนะครับผมซึ่ง ไม่แนะนำให้ใช้จนถึงขนาดนี้นะครับมันค่อนข้างอันตรายนะครับผมมันจะไม่เกาะถนนนะครับผมแล้วก็ มีโอกาสลื่นสูงนะครับผม แล้วก็ในส่วนที่สองนะครับจะเป็น โซ่สเตอร์นะครับโซ่สเตอร์เนี่ย ก็ถึงขั้นตกมาเลยนะครับผมซึ่ง ถ้าโซ่ตกแบบนี้นะครับมันจะส่งผลกับตัวรถโดยตรงเลยก็คือจะทำให้ส่วนอื่นเนี่ยเสียหายไปด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสวิงอาร์มนะครับผมที่จะโดนขูดนะครับผมแล้วก็ ถ้าโชคดีนะครับตัวแข้งอ่ะจะไม่แตกครับผมแต่ถ้าโชคร้ายเนี่ย ตัวแข้งอาจจะมีการแตกด้วยนะครับผมอันนี้ก็ฝากนิดนึงนะครับผมก็อย่าปล่อยให้มันหย่อนถึงขนาดนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของผ้าเบรกนะครับผมก็คือจะไม่ไม่เหลือเนื้อของ อ่าตัวผ้าเบรกเลยนะครับจะเหลือแต่แผ่นเหล็กครับผมวันนี้เราจะทำอะไรกับคันนี้บ้างนะครับผมก็ ลากเลยนะครับผมก็จะมีเปลี่ยนยางนะครับผมเปลี่ยนยางเปลี่ยนชุดโซ่สเตอร์ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับผม ตัวยางก็จะใช้เป็น เดโวลโซ่สามนะครับ โซ่สเตอร์นะครับ โซ่นะครับจะเป็นของ อาร์ เค นะครับสเตอร์หน้าหลังก็จะเป็นของ จอมไทยนะครับหรือว่าพระอาทิตย์ที่เราคุ้นหูกันนะครับ แล้วก็ สุดท้ายจะเป็นผ้าเบรกผ้าเบรกหลังนะครับ Nexter นะครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการถอดแล้วก็ติดตั้งนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การดูแลรักษารถของลูกค้านะครับที่มาตอนแรกจำกันได้ไหมเอ่ยในส่วนตรงนี้นะครับเราทำการ service เป็นเซตดีนะครับก็คือเซตดีก็จะมีการล้างหล่อลื่นทำความสะอาดนะครับผมตั้งแต่สเตอร์หน้ามาถึงสเตอร์หลังแล้วก็ดุมล้อแล้วก็ล้อแม็กนะครับผมหล่อลื่นทุกจุดทำความสะอาดทุกอย่างนะครับผมให้ฟื้นฟูสภาพกลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับผม ฝากติดตามนะครับผมเพจ Zipper Biker แล้วก็ติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับผม